คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไปดูว่าเราไปทำงานที่โรงแรมเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ
ก็อันนี้นะคะเป็นส่วนของ outdoor ซึ่งเราเนี่ยเพิ่งได้เปลี่ยนเครื่องเล่นทั้งหมดเลยนะคะ ต้องใช้ skill มันจะมีความ adventure หน่อย อย่างเนี้ยนะคะก็จะเป็นห้องอาหารนั่นเองซึ่งห้องอาหารเนี่ยเราก็ต้องชิมหลาย ๆ อย่างขนมก็ต้องชิมเพื่อให้ชัวร์ว่า
รสชาติดี
รสชาติดี
กลับมาพบกับช่อง Earn Together นะคะ ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไปดูว่าเราไปทำงานที่โรงแรมเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่จะไปบินไปคนเดียวเลยในทริปวันนี้ แล้วก็มีพี่บินไปส่งนั่นเอง ก็ flight เอิญเนี่ยอยู่ที่เที่ยง 50 นะคะ เฮ้ยบ่ายโมง50พูดผิด ไปถึงที่นู่น บ่าย 30 เพราะถ้าสมมติเที่ยง 50 คือตกเครื่องแล้วเพราะตอนนี้เที่ยง 14 ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยว่าทำอะไรบ้างนะ คนไปส่งในวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 18 ก็จะถึงประมาณเที่ยง 40 นะคะ จากนี่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ซาร่า
ใส่เสื้อซาร่าด้วยนะคะ
ยาเม็ด ยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้
พี่วินใส่เสื้อซาร่าวันนี้เพิ่งได้มา
พี่พูดถูกไหม อืม
นี่
พี่พูดถูกไหม
ถูก หรือเปล่า แล้วดูหอม
ไปแล้วนะจ๊ะ
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ก็นี่นะคะถึงที่ห้องแล้วมากับฝนเลยนะคะ พี่ๆพนักงานบอกว่าคุณเอิญมากับฝนเลยค่ะ เพราะว่าเรามาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บเลย ตอนนี้ก็เลยคิดว่าวันนี้คงไม่ได้ทำอะไร ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็น แล้วก็จะมาถ่ายอะไรให้ดูน่ารักมากๆ พี่เขาทำให้นะคะ มาดูกันว่าคืออะไร
นี่ทุกคนดูน่ารักมากเลย เป็นมาการองเขียนซาร่าทิฟฟี่ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้เป็น GM เขียนให้ว่า Welcome back แล้วทุกคนดู ฝนตกของจริงนะคะ ดู นี่ก็คือเปียกมาก คงไม่ได้ออกไปเล่นน้ำหรือทำอะไรทั้งนั้นตอนนี้ ก็นี่นะคะ เออมาโชว์ในส่วนของเบเกอรี่นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของขนมปังนะคะ ที่อยู่ในบุฟเฟ่ไลน์ของทางโรงแรมโซฟิเทลกระบี่โพคีทรานั่นเอง จะบอกว่าเอิญชอบทุกอย่างเลย ในส่วนตรงนี้ แล้วเอิญเนี่ยมาทุกครั้งเอิญจะกินเยอะทุกครั้ง เพราะว่าเค้กขนมเบเกอรี่ dessert คือแบบอร่อยมาก โดยเฉพาะช็อกโกแลตนะคะ ของโปรดของเอิญเลย ไม่เคยพลาดเลยสักครั้งนะคะ และครั้งนี้เนี่ยเราได้ทำเค้กชิ้นเล็กๆนะคะ ที่ปักเป็นชื่อยาซาร่าแล้วก็ทิฟฟี่ด้วยน่ารักมาก เก๋สุดๆไปเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ไว้มาพักกันเยอะๆนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ
ทานอาหาร <laughs> คุยกับพี่เบลล่าแบบจริงจัง <laughs> ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปที่ Kids Club หรือว่าห้องเด็กนั่นเอง ซึ่งเป็นอะไรที่เด็กๆเนี่ยเวลามาโซฟิเทลเนี่ยจะต้องมากันนะคะ ก็จะมีทั้งส่วนของ indoor แล้วก็ outdoor เลยจริงๆตอนนี้มี plan ว่าจะ renovate ทำใหม่เลย แล้วก็จะเปลี่ยนธีมด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าธีมเนี่ยจะเป็นอะไรในอนาคตนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ renovate แต่ว่าพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ ว่าพอ renovate จะสวยแค่ไหนบอกเลยว่าสวยมากแล้วธีมเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะว่าเราจะไม่ได้ทำเป็นธีมแบบ underwater animal forest อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ ไปลุ้นกันจะบอกว่า unique มากๆใช่เก๋แหวกแนวแล้วเชื่อว่าเด็กๆหลายคนรู้จักเพราะขนาดเอิญยังรู้จักพี่ออมพี่อ๋อมเอวาทุกคนรู้จักหมดนะคะแล้วก็นิยมมากๆด้วยไม่เหมือนที่อื่นเลยเราจะพาไปดูที่
เป็นธีมที่เก๋แหวกแนว ใช่
Kids Club กัน คือจริงๆตอนนี้กำลังคุยกับ GM อยู่ว่าแบบจะทำเป็นแนวยังไงดี คือจริงๆอะตอนแรกก็เปลี่ยนมาหลายธีมแล้ว แต่รู้สึกว่าเรามา finalize ด้วยธีมนี้กัน ซึ่งเราก็ได้มีทำเล็กๆน้อยๆแล้วในห้องอาหารนะคะ เป็นแบบธีมของเด็กให้เด็กแบบว่า connect to Kids Club ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยเพราะอันนี้นะคะเป็นส่วนของ outdoor ซึ่งเราเนี่ยเพิ่งได้เปลี่ยนเครื่องเล่นทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก่อนหลายคนอาจจะสังเกตว่าตรงนี้จะมีชิงช้าอะไรเราก็ได้เอาออกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสีทุกอย่างหมดเลยนะคะ เพื่อความดู fresh แล้วก็ดูใหม่แล้วก็สีสวยมาก ก็จะเป็นสีแบบอาจจะไม่ได้ดู colorful มาก แต่ว่าเป็นธีมของ Sofitel นั่นเองให้มันลิงก์กับในส่วนของ indoor ด้วยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่เหมือนแบบคุณพ่ออยากให้ทำโดยเฉพาะก็คือในส่วนของ Kids Club เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องของแบบ gen ใหม่ขนาดนั้นก็เลยให้รุ่นลูกนะคะก็คือให้เอวามาช่วยให้พี่อ๋อมมาช่วยด้วยในการแบบดูว่าแบบ Kids Club อันนี้คิดว่าเด็กจะชอบไหมเพราะคุณพ่อแบบ 60 กว่าแล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่าอันเนี้ยเด็กจะชอบหรือไม่ชอบ แต่รู้สึกว่าถ้าเป็นแนวแบบมีเครื่องเล่นเยอะๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กน่าจะ enjoy ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ในส่วนของ outdoor แต่ indoor ยังไม่ได้ทำนะคะ แต่พอ indoor ทำแล้วคือจะใหญ่กว่าเดิม แล้วมีเครื่องเล่นเยอะกว่าเดิมมากๆเลย และที่เราทำเป็นเครื่องเล่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้คิดไว้แล้วว่าจะสามารถเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กได้ด้วย เพราะว่าแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะมีแต่ละ stage ทุกคนเห็นป่ะมันจะเป็นแนวสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ก็คือไม่ได้เป็นแค่แบบชิงช้าหรือว่าเล่นทรายปกตินะคะ ก็คือต้องผ่านไปแต่ละ stage เพื่อที่จะไปจุดถึงจุดสิ้นสุดนั่นเอง ก็คือเริ่มจากบ้านแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มากลมๆอย่างนี้นะคะนี่แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเห็นป้าที่ไต่ตรงนั้นด้วย ก็คือต้องใช้ skill จะมีความ adventure หน่อย ต้องใช้ skill ในการเดินอะไรอย่างนี้ ในการคลานก็คือไม่ได้แค่แบบเดินเฉยๆก็คือต้องคลานต้องก้มหัวต้องอะไรอย่างนี้ก็คือทำให้เด็กเนี่ยได้คิดแล้วก็ได้พัฒนาด้วยนะคะ คือเล่นได้หลายวันจริงๆเอิญก็สามารถเล่นได้นะ เพราะว่าจริงๆอาจจะไม่ผ่านก็ได้ จริงๆฉันเล่นฉันอาจจะไม่ผ่านก็ได้เข้าใจป่ะเพราะฉันคือสามารถแบบเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กได้ดีมากๆเลย แล้วก็เลยเลือกเป็นเครื่องเล่นอันนี้นั่นเองค่ะ และในส่วนของข้างๆหลังจาก outdoor นะคะ ก็จะเป็นส่วน activity ที่เด็กเนี่ยสามารถมาทำได้กิจกรรมต่างๆ นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้คิดไว้แล้วเหมือนกันว่าจะสามารถแบบคลุมทุกมิติของเด็กได้เลย คือไม่ได้มีแค่ painting นะทุกคน คือมีทั้งแบบเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ painting ใช่ไหมมี Dip dye เสื้อด้วยนะคะ แล้วก็มีทำ cooking ก็มีเหมือนกันในการให้เด็กเนี่ยไปทำอาหารนะคะเบเกอรี่ต่างๆ ใช่ไหม แล้วก็มีส่วนของสปอร์ตด้วย เพราะว่าสปอร์ตเนี่ยเราก็เน้นเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะแบบเทนนิส ตีปิงปองนะคะ หรือว่าในส่วนของสวนที่เราเพิ่งทำขึ้นมาใหม่เหมือนกัน เพื่อที่ให้เด็กเนี่ยได้อินกับธรรมชาติ ได้ไปเห็นว่าแบบมีผีเสื้อมีนกมีอะไรอย่างนี้นะคะ คือกิจกรรมอะเยอะมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยคือเราอะโฟกัสด้านของ Family มากๆ ในส่วนของโรงแรมเรานะคะ ก็คือคนที่มาเป็น Family เนี่ยไม่ว่าจะมีเด็กเล็กเด็กโตอะสามารถมาทำได้หมดเลย เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเอวาอายุจะ 30 แล้วเราเล่นเอวาก็คือแก่แล้วใช่ปะแต่เอวาก็ยังมาทำ Kids Club แล้วก็ยัง enjoy ในการที่มา Kids Club ในทุกๆ ครั้งที่เขามากระบี่เช่นกันเหมือนกับเอิญนะคะ แล้วก็ต้องมาทำเนี่ยก็จะเป็นแนวอย่างนี้ให้ดูอันนี้คือมีคนทำไว้แล้ว น่าจะเป็นพี่พนักงาน อันนี้เห็นปะอันนี้ก็จะแบบ painting ให้เด็กนั่นเอง ได้คิดได้จินตนาการว่าเฮ้ยอยากได้สีอะไรตกแต่งเองนะคะ เราไม่ได้มีเป็นแบบ guideline แล้วก็จะมีเป็นหลากหลายรูปแบบเลยใครที่มาเนี่ย
มีทำขนมไทยด้วยนะ จะบอกว่าความดีคือมี
ใช่มีทำขนมไทย
Thai Culture Day ด้วย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้แบบเรียนรู้ในการทำขนมไทยด้วยเช่นกัน
ในการทำขนมไทยแล้วก็ทำ tie dye
เนี่ยก็จะมี painting ร่มอะไรอย่างงี้ต่างๆด้วยค่ะ
เฮ้ย อีกอย่างหนึ่งมีอันนี้ด้วยคน Kids Club and the Mountain ลืมพูดไปนะคะ เป็น Nature Hike Discovery สำหรับเด็กนั่นเองที่แบบ Come Adventure ใช่ปะเขาก็จะมีคนมี staff นะคะ ไม่ได้ให้เด็กไปเองก็จะมี staff ของทางโซฟิเทลเนี่ย คอยประกบเด็กเลยที่จะขึ้นไปแนวแบบ Adventure หน่อยอย่างนี้ มีหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นต่างๆเนี่ยมี Science ก็มีให้เด็กได้ Discover เกี่ยวกับข้างล่างนะคะ Rock Pool Exploration นั่นเองใต้น้ำใช่
ก็คือใต้น้ำ
ก็จะเป็นแนวอย่างนี้นะคะ นี่ให้เด็กได้แบบเรียนรู้นั่นเอง เห็นปะเราก็จะมี activity ต่างๆ
สัตว์โลกใต้น้ำ
สำหรับลูกสำหรับเด็กๆนั่นเอง
ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเด็กส่วนของพ่อแม่นะคะ
ใช่ครบจริงๆ
อยากให้ทุกคนจบทุกอย่างที่โรงแรมโซฟิเทลกระบี่โพคีทราได้เลย
จริงคือเราพยายามคิดกิจกรรมมาเรื่อยๆเลยที่แบบแปลกใหม่ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเด็กนั่นเอง อันนี้น่ารักจริงทุกคนอยากให้ลองไปดู เฮ้ยไม่แน่ใจว่าเอิญได้อัดไหมอะตอนที่มาพร้อมมีน้องอรุณมาด้วยช่วงปีใหม่อะลองเข้าไปดูคลิปได้นะคะ
อ่ะ
อันนี้ก็มีทุกๆวันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นแบบธีมแบบว่า Under the Sea นั่นเองมี Ariel นะคะ มี Ursula ต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะคะ tie dye ของทางโซฟิเทลนั่นเอง นี่นะคะ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะ นั่นก็คือ outdoor ที่ได้ถ่ายไปเมื่อตะกี้เนี่ย ในส่วนของเครื่องเล่นของเด็กนะคะ เราได้ใช้บริษัทนะคะ ที่เขาเนี่ยได้ certificate หรือได้ใบรับรองในการสร้างเครื่องเล่นให้เด็กนะคะ ซึ่งไม่ใช่ว่าทุกบริษัทจะได้นะคะ เพราะเราคำนึงถึงความปลอดภัย ความ safety นะคะ แล้วก็ quality ของเครื่องเล่นให้เด็กนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นที่สำคัญมากๆทุกคน แล้วอันเนี้ยเราก็ได้ใช้สำหรับทุกโรงแรมเลยว่าจะที่กัมพูชาแล้วก็ใช้สำหรับบริษัทเนี่ยที่มี certificate เช่นกันค่ะเราลงมาที่โซฟิเทลกระบี่นะคะ เราไม่ได้แค่แบบมาเที่ยวปกติ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้อง คือเอาจริงๆคือแบบมีความรู้สึกว่าคนที่ทำงานโรงแรมจะต้องมีความละเอียดพอสมควรเพราะเราจะต้องเช็คทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหาร ในส่วนของ detail เล็กๆน้อยๆอ่ะคือมันจะต้องละเอียดแล้วก็ดีมากๆนะคะในส่วนของอาหารเนี่ยเวลาพี่อ๋อมมาเนี่ยพี่อ๋อมก็จะชิมทุกอย่างเลย
ใช่
ก็คือถึงแม้เราจะไม่กินเราก็ต้องชิมเพื่อที่จะได้ชัวร์ว่าอันนี้สดไหมอันนี้ดิบไหมอันนี้สุกไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติลูกค้าเนี่ยได้ทานอะไรเข้าไปแล้วท้องเสียเนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องใหญ่มากๆอย่างเมื่อวานที่มานะคะ ที่เอิญได้ถ่ายอาหารเนี่ยก็ชิมไปเยอะมาก ก็คือจะต้องแบบห้ามกลัวอ้วนนิดนึงอย่างเนี้ยนะคะก็จะเป็นห้องอาหารนั่นเองซึ่งห้องอาหารเนี่ยเราก็ต้องชิมหลายๆอย่างขนมก็ต้องชิมเพื่อให้ชัวร์ว่า
รสชาติดี
รสชาติดีไม่เค็มเกินไปไม่จืดเกินไปไม่อะไรอย่างนี้คือรสชาติกำลังดี เพื่อที่จะได้แบบว่ามั่นใจด้วยนะโนนี้จริงๆ
แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ของโรงแรมด้วย
ใช่ก็เป็นภาพลักษณ์ของโรงแรมด้วยค่อนข้างเป็นที่สำคัญมากเพราะว่าโรงแรมเราเป็นเครือ Accor ด้วยเป็น Sofitel โรงแรม5ดาวอีก ถ้าสมมติมาแบบอาหารรสชาติไม่ดีรสชาติไม่สดอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบ no คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างซีเรียสมากๆในส่วนของห้องพักเช่นกันคือถ้าห้องพักมีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องจัดการให้แบบรวดเร็วเลยและในส่วนห้องน้ำที่เป็น public restroom เนี่ยก็ต้องเช็คทุกห้องเหมือนกันว่าสะอาดไหมอย่างเมื่อวานไปเข้าห้องน้ำข้างบนนะคะ ตรงล็อบบี้เนี่ยก็ดูเหมือนกันว่าแบบเอ้ยห้องเนี่ยสะอาดไหมแล้วก็พี่แม่บ้านเขาได้มาทำความสะอาดหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติเราเจออะไรที่แบบว่ามีอะไรนิดนึงเนี่ยก็ต้องแจ้งทันที อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในส่วนของการทำโรงแรมนั่นเองค่ะ แล้วก็ทุกๆการมาโซฟิเทลกระบี่นะคะ เราก็จะมีประชุมกันทุกครั้ง ซึ่งประชุมส่วนมากเนี่ยจะเป็นประชุมออนไลน์นะคะ เพราะว่าจะต้องมีคุณพ่อ มีคุณโจก็คือเป็น GM นั่นเอง แล้วก็มีผู้ช่วยคุณโจ แล้วบางทีเราก็จะประชุมรวมกับทุกโรงแรมเลยก็คือทั้งกัมพูชานะคะ ที่พนมเปญกับเสียมราฐก็จะมีคุณปาสคาลกับคุณชาเวนั่นเองแต่จะแปะรูปให้นะคะ ที่เคยประชุมออนไลน์ อาจจะมาใช้ซูมไม่ก็ Microsoft แล้วมีอยู่ 2 ซอฟต์แวร์ที่เราใช้นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าสมมติอยู่บ้านเอ็มก็ประชุมที่บ้านจะไม่ได้ประชุมกับคุณพ่อเพราะคุณพ่อไม่ค่อยอยู่ไทยด้วยนะคะ ก็จะอยู่กันคนละที่แล้วก็เลยต้องใช้ออนไลน์นั่นเอง แต่ว่าเราก็จะประชุมกันอย่างเงี้ย regularly แบบทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ เพื่ออัปเดตต่างๆ นานาเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย cost หรือว่าอะไรที่จะต้องใช้ emergency แบบว่า signature จากคุณพ่อนะคะ หรืออะไรที่มันเร่งด่วนจริงๆเนี่ยคุณพ่อก็จะต้องเข้า แต่บางอันถ้าสมมติคุณพ่อไม่เข้าคุณพ่อก็จะบอกว่าแบบเออเออเข้าแทนหรืออะไรอย่างงี้ นี่นะคะ พี่เบลล่านะคะ Guest Relation พี่เบลล่าทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ทำงานอยู่ค่ะ
เอาไง
มีอะไรก็ติดต่อได้นะคะที่
ติดต่อ ที่ Guest Relation ได้นะคะ กับพี่เบลล่าเลยค่ะ ข้างหลังก็คือ award เยอะมาก เต็มมากนะคะ นี่คนสวยของเรา
เราจะมีโชว์
1 ทุ่ม อันนี้นะคะก็เป็นที่เราได้พูด mention ไปตอนที่ Kids Club ว่าเขามีโชว์นะคะ Under the Sea นั่นเอง ซึ่งจะเริ่ม1ทุ่มถึง1ทุ่มครึ่งนะคะ เขาได้ย้ายมาจัดตรงนี้แทน ปกติจะจัดในห้อง Grand Ballroom แต่ครั้งนี้มาจัดเป็น outdoor นะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูตอนกลางคืนอีกที ตอนที่โชว์เริ่มแล้วสนุกมากเออยังชอบเลยตื่นเต้นสองคนนี้เต้นแรงมากเราดูได้นะคะ มีพี่เบลล่าด้วย มีเป็นพนักงานของที่โซฟิเทลหมดเลย เป็น staff ทุกคนเลย คือตั้งใจแสดงกันมาก ไม่มีใครเป็นนักแสดงเลยทุกคนเขาซ้อมกันแบบทุกอาทิตย์เลยนะคะแต่
เราก็จะมีโชว์เปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะคะ
นี่ก็จะเป็นทีม activity จัดนะคะทั้งหมดเลย ตอนกลางคืนน่าจะเป็นอีก feel หนึ่งเดี๋ยวรอดูได้นะคะ
One, two, three. Happy birthday. Happy birthday. มาขอแต่งงาน
ถ่ายรูปถ่ายรูป Thank you.
เย้
ต้องจ่ายค่าเค้กไหมอ่ะ
เย้ ก็ขอมาปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะว่าเอิญจะพาทุกคนไปทำอะไรกันอีกนะคะ บ๊ายบาย